สนใจล้างบางกับกูหน่อยเปล่า
วัยหนุ่ม2544
พุฒอยากทำหนังคุกนะฮะ ก็เลยมาบอกว่าเอ้ยมาเป็นตัวร้าย ผมก็แบบเอ้ยเอาดิ แล้วก็รับเล่นก่อนอ่านบทครับ แล้วบทก็สนุกมาก สนุกในแบบว่าเข้าไปแล้วก็มันแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่มันได้เห็นพิเศษก็คือบรรยากาศในโลกที่เราไม่คุ้นเคยครับ
เลสสวยอ่ะ ขอได้ปะ
ผมว่าพาไปเจอกับความเป็นจริงของสังคมเราอะครับ สุดท้ายสิ่งที่หนังมันพยายามจะสื่อสารคือแต่กลุ่มคนเหล่านี้เขามีอยู่จริง เขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราจริง ๆ
ผมว่ามันมีครบรสเลยนะฮะ ทั้งความน่ากลัวของโลกของเรือนจำความเศร้า ความเจ็บปวด ความผิดพลาด หรือแม้แต่มิตรภาพในแง่มุมดีๆ หรือไม่ดีหนังเรื่องนี้น่าจะพาคุณไปเจอมนุษย์ในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตเลย
พวกแม่งติ่มไงเฮีย
ทำไมมึงช่วยกูวะ
กูไม่ได้ช่วยมึง กูช่วยไอ้เฮียนี่
สิ่งที่เข้าไปเห็นก็แน่นอนบรรยากาศในคุก เรื่องราววัฒนธรรมในคุกมันเป็นอีกโลกหนึ่งของมนุษย์เลยครับ ของคนที่เคยทำผิดเข้าไปแล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตในนั้น มันมีเรื่องราวมากมายบรรยากาศมากมายที่ไม่คุ้นตาครับ
ซึ่งมันเห็นตั้งแต่ในสคริปต์แล้วฮะพอมันเป็นตัวหนังสือที่มันเป็นภาพจริงขึ้นมามันยิ่งกว่าเดิมเยอะมากๆ คุกก็เป็นคุกจริง พี่ๆที่เป็นอดีตนักโทษจริงๆ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรจริงไปกว่านี้แล้วครับ
สงสัยอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมชอบที่เรื่องนี้ถูกหยิบยกมาเล่าในที่แจ้ง เพราะว่าจริงๆชอบดูพวกแบบรายการออนไลน์นะ ตั้งแต่สมัยยุคที่เขาบุกเบิกแรกๆ ตั้งแต่โกบอยทำเพื่อนข้างในอะไรเงี้ยครับ ในวันนี้มันถูกหยิบยกมา มันเป็นแค่การเติมเต็มเรื่องราวจากที่เราเคยฟังมา ให้มันเป็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในทางของภาพยนตร์
การที่เรามีภาพยนตร์ที่เป็นสื่อกลางเชิญชวนให้คนที่เป็นคนดูอะแวะมาดูว่าเฮ้ยสังคมตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะผมว่าก็จะเป็นประโยชน์แน่ๆครับ
วัยหนุ่ม 2544 28 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์